พระเอกลูกรักช่องเจ็ดเคลียร์ชัดหลังโดนเมาส์ซุ่มคบผู้จัดการฮอตมากๆในนาทีนี้สำหรับพระเอกช่องมากสี มิกค์ ทองระย้า ที่ตอนนี้กลับมาเป็นหนุ่มโสดแล้ว แถมยังเป็นพระเอกลูกรักของช่องอีกด้วย งานรุมเพียบไม่มีหยุดพักกันทีเดียว ล่าสุดหนุ่มมิกได้มาเปิดใจผ่านรายการวันกรรชัยทอล์กซึ่งบางช่วงบางตอนถูกพิธีกรหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย จี้ถามเรื่องความรักว่าหลายๆ ครั้งที่มิกมีความรักแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เพราะผู้จัดการไม่ให้คบกับใคร เพราะมิกเชื่อฟังผู้จัดการมาก ซึ่งหนุ่มมิกก็ตอบกลับเคลียร์ชัดๆว่าไม่จริงครับ เรื่องนี้ผมก็เคยได้ยินมาเหมือนกัน แต่ยืนยันว่าไม่จริง ผู้จัดการผมพี่ปู บางทีเป็นผู้จัดด้วยซ้ำ คนไหนน่ารักน่ารักก็มาบอก ในส่วนกระแสข่าวลือถึงขั้นที่ว่ามิกกับผู้จัดการแอบคบกัน พระเอกดังก็โต้กลับทันทีว่าไปไกลแล้ว อันนี้ไม่เคยได้ยินครับ แต่ยืนยันว่าไม่มีแน่นอน ถ้าในเรื่องความรักหรือการใช้ชีวิตต่างๆ ผมเป็นคนจัดการตัวเองได้ ไม่มีใครมาบังคับผมได้ ผมขอย้ำอีกที ถ้าเวลาไปทำงาน ผู้จัดการก็ไปกับผมอยู่แล้ว พี่ปู่ผู้จัดการผม เขาไม่ได้เป็นแค่ผู้จัดการอย่างเดียว เขาเป็นพี่สาว เป็นเหมือนแม่ผม เขาดูแลผมมาตั้งแต่อายุ สิบหก ซึ่งเขาเป็นเพื่อนกับพี่ยุ้ยจีรนันท์พร้อมยืนยันว่าไม่มีการกันซีน เรื่องคนที่จะเข้ามาหา และไม่มีเรื่องชู้สาวกันอย่างแน่นอน คอนเฟิร์มครับ